ส่วนจะโดนข้อหาเกี่ยวกับ องค์กรอาชญากรรมข้ามชาติหรือไม่ดูดูแล้วกันนะแต่ ประมาณ สามสี่ วันโดนแน่ เชื่อผมสิผมเป็นทนายความผู้เสียหายแล้วผมเกาะติดเนี่ยประมาณ สามสี่ วันโดนแน่ครับ หลังจากนั้น ประมาณอาทิตย์หน้าหลังจากแจ้งหลังจากแจ้งข้อหาแล้วก็จะโดนอายัดทรัพย์ เนี่ยของไอ้หกคนอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะโดน นะครับอายัดทรัพย์นะครับเพราะฉะนั้นไอ้บอสพวกนี้ก็ขยับอะไรไม่ได้มึงกลายเป็นอัมพาต พอโดนแจ้งข้อหาโดนอายัดทรัพย์จะโดนจะเดี๋ยวดูนะครับว่าจะส่งอัยการเลยไหม หรือจะส่งศาลถ้าส่งศาลก็โดนคัดค้านประกันตัว คัดค้านประกันตัวคราวนี้มึงติดคุกยาวเลยบรรดาบอสทั้งหลายเนี่ยมึงติดคุกยาวเลยพระเอกนางเอกพิธีกรมึงไปอยู่ในคุกอ่ะ แปดปีมั้ง มึงอยู่ยาวอ่ะ นะครับพวกมึงจะอยู่กันยาวเลย นะเชื่อกูนะ นะกูทำคดีประเภทนี้มาแล้วก็ตะกี้คุยกับเพื่อนที่ทำคดีแชร์ลูกโซ่ด้วย ยาวก็เหมือนกับไอ้อะไรฟอเร็กสามดีแล้วมึงอยู่ยาวเลยนะคุกก็ยาวอ่ะ นะอันนี้คือการคาดการณ์ของกูนะกูบอกให้ในฐานะกูเป็นทนายผู้เสียหายแล้วก็ไอ้พวกแม่คงแม่ข่ายนะครับ อย่างที่กราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับฟังพี่เดไว้ฟังอาจารย์เดไว้ รวบรวมจดชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์บ้านเลขที่ของแม่ข่ายทั้งหมดไว้ พอหลังจากประมาณ สามสี่ วันก็แจ้งความไอ้พวกบรรดาบอสเสร็จ นะผมจะ อยากจะรวบรวมพยานหลักฐานจากพี่น้องทุกท่านนะครับแม่ข่ายนะครับ นะแม่ข่ายชื่อนามสกุลจริง บ้านเลขที่เบอร์โทรศัพท์อะไรต่างๆนะครับถ่ายรูปบ้านมันไว้ส่งมาที่เพจทนายคลายทุกข์ นะครับส่งมานะครับพอส่งมาเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะรวบรวมแล้วก็เอาไปแจ้งความเพิ่มแม่ข่าย ซึ่งอย่างน้อยๆเนี่ยมันจะมีแม่ข่ายที่ได้รับรางวัลเนี่ยประมาณหนึ่งถึงยี่สิบอะไรเนี่ยพวกนี้ต้องจับติดคุกให้หมด เพราะไอ้พวกนี้ปล่อยไว้ข้างนอกเนี่ยเพ่นพ่านไม่ได้เดี๋ยวมันก็ไปไงไปหลอกคนอีก หลอกคนแก่หลอกอคนขับแท็กซี่แม่บงแม่บ้านมันก็ไปหลอกคนอีกเพราะฉะนั้นต้องพยายาม นะรวบตัวล็อกเป้ามัน แล้วก็เอาไปไว้ในคุกดีไหมครับ ใครเห็นเห็นเห็นดีกับพี่เดก็จุกรูนะครับแล้วก็อย่าลืมไปดูบ้านมันนะครับบ้านมันอยู่ไหนนะแม่คงแม่ข่ายนะถ่ายรูปบ้านไว้รถกี่คันอะไรต่างๆนะครับนะฮะดีไหมนะดีนะจุกรู ก็เอาพวกมันเข้าคุกนะนะพี่เดก็พยายามจะรวบเอาพวกบอสเข้าคุกก่อนพอบอสเสร็จแล้วก็เป็นพวกอะไรแม่ข่าย หนึ่งถึงยี่สิบเอาแม่งติดคุกเลย นะครับนะแม่ข่ายทั้งหลายที่แม่ง ไปหลอกลวงมาเยอะแยะอะไรต่างๆนะตอนนี้แม่ข่ายแม่งก็จะปลอมตัวเป็นผู้เสียหายก็มี นะครับปลอมตัวไปแม่งกลัวติดคุกก็แปลงร่างกายเป็นผู้เสียหายเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนผู้เสียหายทั้งหลาย จดจำหน้าใครเป็น upline ใครเป็นแม่ข่ายใครเป็นโค้ชจดชื่อนามสกุลไว้ รวบรวมไว้นะ นะครับและแจ้งมายังพี่เด นะครับคนนี้ชื่อนามสกุลแม่ข่ายหนูเป็น downline ของมัน นะครับเบอร์โทรบ้านเลขที่อะไรต่างๆเรียบร้อย พอหลังเขาแจ้งปุ๊บพี่เดก็ต่อ นะครับจัดต่อครับ เพราะอยู่ข้างนอกมันเพ่นพ่านไปเดี๋ยวมันก็ไปไปไง ไปจุกรูข้างนอก มาไปหลอกต้มแต่โอ้ยนะเปิดบินเปิดบิน นะเปิดพ่อมึงเนี่ยนะนะครับหลอกลวงประชาชนทั้งนั้นน่ะ นะเออนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องจัดมันหนัก อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะพี่เดก็จะเอามันหนักเลย นะมันเห็นวันนี้มีข่าวมันจะฟ้องกลับผู้เสียหายจะอะไรต่างๆนะไม่ต้องกลัวนะถ้ามันฟ้องเมื่อไหร่ทัวร์ลงมันหนักอีก นะแล้วถ้าเกิดมันฟ้องกลับผู้เสียหายก็แสดงว่ามันยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานข่มขู่พยานศาลไม่ให้มันประกันตัวหรอกมึงติดคุกไปยี่สิบปีไปเลย นะครับการฟ้องร้องผู้เสียหายคือการข่มขู่พยานนะครับนะเขาไปร้องเรียนเขาไปแจ้งความนะความเลวความชั่วของพวกมึงแล้วมึงจะไปไปฟ้องอะไรนะ นะครับไม่ต้องกลัวนะครับอยู่กับพี่เดสบายอุ่นใจ นะตกเย็นก็นั่งโก๊งสุราจุกรู นี่เดี๋ยวกูจัดรายการเสร็จปูก็ไปนั่งซดอืมนะ นะนั่งซดไวน์ซดเบียร์อะไรสบายนะนะครับแต่ไม่แนะนำให้ใครมากินเหมือนกูนะเพราะว่ากูเป็นสันดานแล้วแก่แล้วหกสิบกว่าแล้ว จุกรูจุกรูพี่เดตรงไปตรงมานะ นะครับเราก็ช่วยให้คำแนะนำช่วยอะไรต่างๆแล้วพรุ่งนี้ พี่เดพร้อมทนายดังๆเซเลบต่างๆสายไหมต้องรอดคนดังๆเยอะแยะมากมายพรุ่งนี้เดินทางไปที่กองปราบ นะครับเยอะแยะเลยคนดังๆพวกนี้นะพาผู้เสียหายไปแจ้งความเพราะนั้นใครเป็นผู้เสียเสียหายสายพี่เด นะพรุ่งนี้ไปเจอกันที่กองปราบนัดกันเก้าโมงครึ่ง นะ ไปเจอหน้าพี่เดแล้วก็จุกรูเราจะได้รู้ว่าเราพวกเดียวกัน นะครับพรุ่งนี้นะครับ ก็จะไปแจ้งความแล้วก็พยายามเอาบอสเข้าคุกนะครับนโยบายของพี่เดคือเอาบอสเข้าคุก นะครับเอาพวกนี้เข้าคุก นะครับเอาอยู่ข้างนอกแล้วแม่งเพ่นพ่านไป ชวนคนลงทุนอยู่นั่นเนี่ยเอารถหรูมาจอดบ้างคุยโม้ความสำเร็จบ้าง นะหลอกโกหกให้เปิดบินบ้างนะพี่เดก็จะพาบอสเข้าคุก นะครับนะจุกรูนะ นะครับพรุ่งนี้เจอกันแล้วก็ทักทายแล้วก็รวมกันก็อาจจะมีทนายกุ้งไป เป็นเพื่อนพี่เดคอยขับรถขับลาดูนั่นดูนี่ก็ล้างบางมาเลย แล้วก็มีพระอยู่รูปหนึ่ง นะ ที่มันไปเทศ ให้กับไอ้พวกบอสพอเนี่ยพูดว่าอะไร นะไม่มีที่ไหนในโลกหรอก วันเดียวเป็นมหาเศรษฐีต้องบริษัทนี้อย่างเดียวนี่แหละคนนี้เดี๋ยวก็พี่เดกำลังรวบรวมหลักฐานแล้วเดี๋ยวไปไง แจ้งความเล่นงานมันเพราะเป็นพระเป็นเจ้า มาทำตัวเป็นแม่ข่ายได้ยังไงล่ะ เทศก็เทศไปนะ พระมันต้องลดละเลิกไม่ใช่แบบอะไรโอ้โห ไปพูดให้คนเกิดความโลภให้ลงทุนนั่นไปนะ ชั่วข้ามคืนเป็นมหาเศรษฐี นะมันจะเป็นไปได้ไงล่ะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็พี่เดกำลังรวบรวมว่าพิธีกรดังๆรายการดังๆเอาไอ้พวกไอ้แชร์ลูกโซ่เนี่ยไปนั่งในรายการแล้วก็บิ้วบิ้วใหญ่เป็นคนดีอย่างนั้นอย่างนี้นะจนทำให้พวกแชร์ลูกโซ่เนี่ย เอาไปหลอกลวงประชาชนจนเกิดผู้เสียหายว่าเดี๋ยวประมาณสักสี่รายการพี่เดก็รวบรวมหลักฐานเดี๋ยวก็ไปแจ้งความจับมันต่อ นะ พี่เดไม่เคยกลัวกับไอ้พวกนี้นะพวกสำนักข่าวพวกเจ้าของรายการพิธีกรคนดังอะไรต่างๆเนี่ยมึงจะดังแค่ไหนอะนะครับแต่ถ้ามึงทำผิดมีพยานหลักฐานมึงติดคุก แล้วคนอย่างพี่เดไม่เคยเกรงกลัวอะไรใครเลยกูเกรงกลัวอย่างเดียวคือ เอฟ ซี กูเนี่ย กลัวแม่งถึงเวลากูจัดรายการแล้วไม่มีใครมาดูกูก็นั่งเห่าหอนอยู่คนเดียว นะ ชีวิตกูเกิดมานี่ไม่ต้องกลัวใครแล้วกลัวอย่างเดียวนะไม่มีคนดูเวลากูไลฟ์สดเนี่ย เพราะฉะนั้นคนที่กูกลัวมากที่สุดคือ เอฟ ซี เพราะฉะนั้นกูจะขัดใจ เอฟ ซี ไม่ได้ ถ้า เอฟ ซี บอกให้แจ้งจับพระอ่านะเออกูก็ต้องจับ เอฟ ซี บอกว่าแจ้งจับพิธีกรรายการที่ชอบเอาแชร์ลูกโซ่มาอวยกูก็ต้องจับเพราะกูเป็นคนใจง่าย ขัดใจ เอฟ ซี ไม่ได้ นะ ชีวิตกูโกรธเกิดมาเนี่ยกูกลัวอย่างเดียวกลัว เอฟ ซี ไม่มีใครมาดูกูกันนะและไม่ต้องบริจาคเงินให้กู ไม่ต้องโอนเงินมาให้กูนะครับ นะถ้ารักกูมากนะ มีเรื่องเดียวครับไวน์ดีๆครับ ขวดละแสนขวดละหมื่นเลยถ้ารักกูมากเนี่ย นะครับขวดละสองพันสามพันอะไรก็ได้นะอย่าถูกมากกูแดกไม่ค่อยได้ ของถูกแดกแล้วบาดคอจุกรูนะครับเพราะฉะนั้นพี่เดนแม่งมีแค่เนี้ย ชีวิตกูกลัวอย่างเดียวกลัว เอฟ ซี นะกลัว เอฟ ซี ไม่มาดูกูเหล้าขาวไม่ต้องเสือกเลยนะยาดองไม่เอา นะเหล้าสาเกญี่ปุ่นกูยังไม่แดกเลยนี่กูเพิ่งกลับจากญี่ปุ่นเดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าเดี๋ยวกูไปจีน นะครับนะเอ่อไปดูพวกนักรบโบราณอะไรต่างๆฉินซีฮ่องเต้ อะไรซีอาร์ต่างๆไปดูประวัติศาสตร์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะรับรองนะงานนี้กูพาบอสเข้าคุกพาแม่ข่ายเข้าคุกนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนใครยังไม่ได้แจ้งความไปแจ้งความครับได้เงินครบแน่นอน นะครับพี่เดก็จะพยายามบี้ตำรวจหน่วยงานต่างๆให้มันดำเนินคดีนะครับแล้วก็อายัดทรัพย์ เอาให้แม่งจนเป็นขอทานไปเลย นะแบบพลตำรวจโทสมหมายอดีตผู้บัญชาการยาเสพติดบอกว่า ไอ้พวกค้ายาเสพติดมิจฉาชีพ แชร์ลูกโซ่ไอ้พวกนี้มันโกงเงินคนยากคนจนไปพอโกงเงินโกงเงินคนยากคนจนเสร็จมันเอาไปซื้อนาฬิกาเรือนละสิบสองล้านไปซื้อบ้านซื้อรถ แล้วมันก็มาอวดคนจน ทำให้คนจนเจ็บช้ำน้ำใจโอ้ยผมชอบ ใช่ชอบวิธีการพูดของท่านพลตำรวจโทสมหมายมากเลย เอาให้มันจนเป็นขอทานเลย นะเอาแม่งติดคุกเสร็จแล้วให้จนเป็นขอทานดีไหมครับพี่น้องครับดีไม่ดีใช่ไม่ใช่เออดีไม่ดีใช่ไม่ใช่นะต้องเอาให้มันจนเป็นขอทาน ให้มันขอทานแล้วก็นะมาเช่ากะลาจากเราไปนะครับเช่ากะลาเสร็จแล้วมันก็ต้องไปเช่าสะพานลอยแล้วก็บอกขอทานหน่อยขอทานหน่อยนะครับนะนโยบายพี่เดแม่งเป็นอย่างนั้นอ่ะ เอาให้พวกมันจนเป็นขอทาน หลอกเงินคนจน แล้วไปซื้อนาฬิกาเรือนละสิบล้าน แล้วมาอวดคนจนมันเจ็บช้ำน้ำใจกับคนจน เงินของพวกกูทั้งนั้นนะครับที่มึงไปเที่ยวกันหรูบ้านเบิ้ลรถหรูอะไรต่างคือเงินที่มึงหลอกจากพวกกูไปใช่หรือไม่ นะครับเพราะฉะนั้นให้มันจนเป็นขอทานให้มันจนเป็นขอทานเห็นนะเห็นนะต้องเอาให้มันหนัก นะครับต้องเอาให้หนักพี่น้องเห็นด้วยกับผมไหมล่ะ ถ้าเห็นด้วยก็ต้องนะพรุ่งนี้นะครับใครรักพี่เด มากรักพี่เดมากก็พรุ่งนี้ก็เจอพี่เดที่ไหนอะกองปราบ นะครับเจอเดเจอพี่เดแล้วก็มาจุกรูเลยนะครับ นะครับนะผู้เสียหายใครอะไรเดือดร้อนยังไงนะครับแล้วก็พอเรียบร้อยพาไปแจ้งความแจ้งความเสร็จพี่เดไปช่องแปด ไปออกรายการช่องแปดก็ประมาณสักบ่ายสามไปบันทึกรายการนะครับก็เตรียมอ่าอ่าเอาเอาไปออกรายการ นะ นะครับพาผู้เสียหายบางคนไปออกรายการใครอยากออกรายการก็บอก นะครับเพราะฉะนั้นงานนี้ไม่มีมวยล้มไม่มีต้มคนดูนะครับเรา พาบอสเข้าคุกนะนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้สั่งลูกน้องเตรียมป้ายนะ พาบอสเข้าคุกนะนะครับนะครับดีไหม ไม่ต้องห่วงหรอกรายการพี่เดนะไม่มีใครมาเรียกเงินตบทรงตบทรัพย์หาเลยหรอก นะรับบริจาคกูไม่เอาเงินสดก็ไม่เอา รับแต่วายถ้าตบวายไปอย่าง นะครับ นะชัดเจนนะ นะครับแล้วก็เร็วๆนี้มีความคืบหน้าไม่ต้องห่วงครับ ตำรวจเขาทำงานเต็มที่รอ สามสี่ วันเดี๋ยวเขาแจ้งข้อหาแจ้งข้อหาเดี๋ยวแม่งก็อายัดทรัพย์แล้ว ตามกฎหมายฟอกเงินแต่ไม่รู้จะโดนคดีองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติหรือเปล่าถ้าโดนไปนะ โทษจำคุกสิบห้าปีนะ นะเพราะว่าไอ้บริษัทนี้แม่งไปเปิดที่ประเทศลาวยุโรปอีกเพราะฉะนั้นต้องจัดหนัก นะแล้วก็แม่ทีมแม่ข่ายคนไหน นะครับข่มขู่ประชาชนต่างๆนะแคปมาเอาหลักฐานมา เดี๋ยวพี่เดไปเรียกตำรวจนะให้เขาไปล็อกส่งโรงพักไปถ้าเกิดข่มขู่พยานนะ บอกมาเลยนะ แม่ข่ายคนไหนบอสคนไหนข่มขู่พี่น้องประชาชนบอกพี่เดมาเลยอัดคลิปเสียงอัดอะไรต่างมาเดี๋ยวพี่เดให้ตำรวจไปล็อกเลย นะ นะล็อกกุญแจมือนะฮะ นะครับนะนะถ้าเกิดมันดิ้นเราก็ล็อกคอนะครับ ถ้าถ้าเกิดยังดิ้นอีกก็กดลงกับพื้นแล้วนะล็อก นะครับนะเดี๋ยวเอาผู้สื่อข่าวไปทำข่าวด้วยดีไหม จุกรู จุกรูนะครับ นะนะติดคุกเสร็จแล้วจะไปหลอกในคุกต่อหรือเปล่าไม่รู้นะครับใครยังไม่แจ้งความนะ นะนะครับใครต้องการคำแนะนำอะไรจากพี่เดก็ ส่งเบอร์โทรศัพท์ชื่อไปใน inbox นะครับส่งไปที่ทนายกุ้งก็ได้ นะครับเราจะช่วยกันนะครับทุกคนเราพี่น้องคนไทยด้วยกัน โดนต้มโดนหลอกกันรัฐบาลแพทองธารชินวัตร นะรัฐบาลแพทองธารชินวัตร นะไปดูหน่อยนะ คนไทยโดนหลอกเยอะแยะ รัฐมนตรีน้ำรัฐมนตรีจิราพรสินธิไพรนะครับไปดูหน่อยในในสคบมีคนรับเงินรับทองไหม นะช่วยหน่อยนะครับรัฐมนตรีจิราพรนะครับ นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติดูแลหน่อย นะทุกๆคนนะพี่เดก็ฝากมานะครับและผมก็เป็นกำลังใจให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นกำลังใจให้สอบสวนกลางเป็นกำลังใจให้ปคบตำรวจทุกท่านที่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานทำการวันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นะวันนี้มาที่บ้านผมหลายสำนักเลยผู้นักข่าว ก็รายงานว่าวันนี้รู้สึกว่า พนักงานสอบสวนสอบสวนไปได้ประมาณสักสองร้อยคน พนักงานสอบสวนคนเนี่ยสามารถสอบสวนผู้เสียหายได้ คนละสามรายวันนี้นักข่าวรายงานผมนะ คนหนึ่งได้สามรายก็เหนื่อยนะนะตำรวจเหนื่อยมากครับ ช่วงนี้ทำงานเพื่อประชาชนเลย นะครับนะทำเต็มที่เลยนะครับ นะแล้วก็ตำรวจต่างจังหวัดโรงพักไหนนะ นะถ้าเกิดไม่รับแจ้งความนะติดคุกนะโทรมาบอกพี่เดเลยนะครับ นะครับนะถ้าเกิดโรงพักไหนไม่รับแจ้งความนะมึงติดคุกแน่ นะมึงเป็นตำรวจถ้ามึงไม่รับแจ้งความประชาชนเขาเดือดร้อนนะมึงลาออกไป นะออกลาออกไปเลี้ยงควายหรือเป็นควายแล้วแต่มึง นะนี่กูบอกมึงเลยนะถ้าโรงพักไหนถ้ามึงไม่รับแจ้งความนะโทรเลยครับไปถึงโรงพักพี่เดมันไม่รับแจ้งความหนูนะ ไลฟ์สดมันเลยครับหรือไม่ก็ถ่ายหน้ามันมาส่งโทรศัพท์มาพี่เดจะคุยกับมันว่ามึงเป็นตำรวจหรือเป็นอะไร ประชาชนเดือดร้อนมึงไม่รับแจ้งความมึงก็ออกไปที่เลี้ยงควาย มึงออกไปเลี้ยงควายนะครับนะผมเชื่อว่าพี่น้องตำรวจทั้งประเทศเนี่ยเป็นคนดีนะครับนะแต่ถ้ามึงไม่ทำงานส่งโทรศัพท์มานะพี่เดคุยกับมันมึงชื่ออะไร มึงยศอะไรทำไมพี่น้องประชาชนก็เดือดร้อนมึงไม่รับแจ้งความนะนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นมันเองเล่นตามกติกานี่แหละจดชื่อนามสกุลถ่ายรูปมันมาเดี๋ยวผมก็จะโทรแจ้ง หน้าห้องผบตรเลยครับ นะครับบอกว่านี่ไอ้พวกนี้เป็นตำรวจ ขัดคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติทุกโรงพักต้องไปไง ต้องรับแจ้งความมึงไม่รับแจ้งความมึงลาออกไปเลี้ยงควาย ดีไหมครับ นะพี่เดจัดให้เต็มเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่กูกลัวที่สุดในการจัดรายการเนี่ยคืออะไรกลัวแม่งไม่มีคนดู นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าชีวิตกูเกิดมากลัวอะไรบ้างครับ นะกลัว เอฟ ซี อย่างเดียวแม่งไม่ดูเวลากูจัดแล้วแม่งก็เหงาอะกลัวกลายเป็นคนซึมเศร้า แค่นั้นเองนะจัดเต็มและที่นี่ไม่มีผลประโยชน์ส้นตีนอะไรต่างไม่รับเงินไม่รับบริจาคไม่มีเลขบัญชีมึงไม่ต้องอะไรต่างๆ นะครับทุกรูใครเดือดร้อนรำคาญถูกกลั่นแกล้งรังแกโทรมาอยู่หน้าตำรวจมาเลยกูคุยกับตำรวจให้เลย นะ นะครับนี่ก็เล่าให้ฟังนะครับรายการเราก็รายการสาระกึ่งบันเทิงกินไวน์หรือยังครับอาจารย์ยังครับนะบ่าววีบ่าววีนะครับบ่าววีบ่าววีบ่าววีตัวจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ฮะตัวจริงหรือเปล่าวะเนี่ยบ่าววีเนี่ยนะ <laughs> นะครับขอบพระคุณนะครับนะจุกรู จุกรูครับแชร์ครับ พรุ่งนี้พี่เดไปกองปราบกี่โมงครับเดี๋ยวผมพาแฟนไปด้วยวรชาติไปเจอกันประมาณสักเก้าโมงครึ่ง นะคนไหนที่เป็นผู้เสียหายของนะที่มาในในสายพี่เดก็มาเจอหน้ากันทักทายกันนะครับนะเก้าโมงครึ่งนะเจอที่กองปราบนะครับนะครับจุดแถลงข่าวหรือไม่กับปคบเข้าไปเห็นเลยมีนักข่าวเยอะๆนั่นแหละ ที่ไหนมีแสงที่นั่นมีพี่เด พรุ่งนี้ก็แสงจ้าอีกแล้วพรุ่งนี้ พี่เดก็ไปหาแสงอีก นะครับมีทนายรุ่นทนายนี่เยอะแยะหมดเลยแสงเสริงจ้าพรุ่งนี้นะ นะครับ จุกรูมีอะไรวะเนี่ยโอ้โหบาเลยเนี่ยอืม เอ่อวันนี้นะนักข่าวเขาเล่าให้ฟังมีเมียผู้กำกับนะ เมียผู้กำกับโรงพักหนึ่งนะครับมาแจ้งความนะโดนต้มไป โดนไอ้บริษัทเนี่ยขายตรงต้มไปสองแสนห้า นะครับนักเอ่อนักข่าวจะถ่ายรูปอย่าถ่ายรูปพี่เลยผัวพี่ไม่รู้เดี๋ยวโดนผัวตบ ผัวเป็นผู้กำกับนะครับเป็นตำรวจนะครับ โดนต้มไปสองแสนห้าครับพี่น้อง ขนาดเมียตำรวจยังไม่รอดเลยเนี่ย อ่านะครับเมื่อไหร่เน็ตเน็ตเมื่อไหร่คุณป้าประตูน้ำจะถูกดำเนินคดีสักทียังไม่รู้เลยเดี๋ยวรอไปเรื่อยนะจุกรูจัดให้มันหนักเลยจ้า จุกรู นะอะไรวะเนี่ยแสงจ้าเลยนะครับ นะครับสงสัยจะเหลือแต่จุดๆจ่าเฉยนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคน แน่นอน จับแม่ข่ายด้วยจับแม่ให้หมดนะ นะครับนะพี่เดพี่เดชาดูไลฟ์ ป้าประตูน้ำยังทำไมล่ะ เออกูไม่รู้ละนะอืม นะ นะครับจุกรู โดนกันเพียบนะครับ นะครับใครที่อยากจะได้คำแนะนำอะไรจากพี่เดนะครับก็ที่เพจนะฝากชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรไว้นะครับฝากไว้นะครับเดี๋ยวให้ทนายกุ้งเขารวบรวมเก็บไว้บัญชีหนังหมา นะครับเรามีบัญชีหนังหมานะครับนะครับแล้วก็รวมผู้เสียหายไว้เยอะแยะ นะครับนะรวมรวมไว้นะนะใครที่ชอบพี่เดก็เก็บเบอร์เก็บอะไรไว้ งวดนี้หวยออกอะไรกูจะไปรู้เลย นะครับแล้วก็ครูปันนะครับครูปัน นะครูปันเนี่ยนะครับมีรายงานข่าวว่าเป็นคนสนิท เป็นคนใกล้ชิดกับบอสพอนะวันนี้มีคนแจ้งมาครูปันนะครับเขาบอกครูปันเนี่ยเป็นคนที่รวบรวมทรัพย์สินต่างๆและเป็นคนสั่งการเป็นอะไรต่างๆบางคนเขาบอกเนี่ยเป็นคนสนิท เป็นคนใกล้ชิดเป็นเขาเรียกอะไร เป็นสาวคนสนิท นะอ่านะครับเป็นสาวคนสนิทนะรายงานข่าวนะ เออ เนี่ยครูปันเนี่ยใครรู้จักครูปันไหมอ่ะบ้านช่องเขาอยู่ไหนเนี่ยครูปันนี่ดังนะ นะครับเนี่ยนะครับมีคนแจ้งมาบอกคนเนี้ยเป็นสาวคนสนิทของบอสพอ นะครับสนิทมากเลยนะครับอืมมีอะไรบ้างครับ อืม นะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดดูนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะอืม มีข่าวเคอด่วนอะไรไหม จุกรูอ้าวยังไม่มีข่าวด่วนเนี่ยอ้าวไม่มีข่าวด่วนแล้วก็ว่าไปก่อน นะครับเนี่ยนะครับอันนี้ผมได้รับรายงานมาแล้วนะ เรื่องครูปันเนี่ยบ้านช่องเขาอยู่ไหนแล้วไงช่วยดูแลด้วยนะเห็นได้ข่าวในคนนี้เนี่ยเป็นคนสำคัญ หลายคนบอกว่าเราต้องดำเนินคดีกับครูปันนะเขาบอกครูปันนี่เป็นเป็นคนที่เก็บเงินเก็บทองเก็บทรัพย์นะ นะเขาบอกเป็นตัวการใหญ่ของบริษัทนี้จริงไหม แล้วก็สนิทสนมเป็นสาวคนสนิทของบอสพอจริงหรือไม่อย่างไรนะครับอืมเขาบอกอย่าลืมคนนี้นะ อ่าอ่าอะไรเนี่ย อ่าจุกรูอะไรอะ ป้าโดนปรับค่าพริกร้อยหนึ่งอะไรงงไหม นะครับอ่านะครับนะ อย่าไปอ่าแม่ข่ายคือผู้ร่วมกระบวนการจุกรูนะครับทนายประเทศนี้เราจะมองเหมือนอะไรเนี่ยคดีไอคอนใหม่อะไรอะ รอพี่เดครับด่า นะครับรอดูผลงานพี่เด โมหรือจริง ให้กำลังใจดูตลอดรายการพี่ไม่เป็นไรหรอก นะครับเดี๋ยวมึงก็รู้เองโมหรือจริงก็ดูจากการกระทำของกูอะนะครับ อาอาจารย์ต่ำๆโดนกี่ปีครับก็แม่งหลอกหนึ่งคนก็สิบปีสิบปีอะ แล้วมึงคิดดูคนเท่าไหร่แสนคนก็คูณเข้าไปอ่ะหนึ่งล้านปี กูว่าติดคุกประมาณหนึ่งล้านปีอ่ะเนี่ยนะครับอืมนะครับนะบอสพวกเนี้ยความเห็นกูนะน่าติดคุกประมาณหนึ่งล้านปีนะนะเพราะอะไรอ่ะผู้เสียหายแม่งสามแสนคนอ่ะ คนละสิบปีรับสาภาพห้าปี ห้าปีคูณแสนแม่งก็ห้าแสนแล้วแม่งมีสามแสนนะติดคุกหนึ่งล้านห้าแสนปีอ่ะ ตายห่าแล้วพวกมึงบอสนะบอกแล้วนะครับไม่ต้องห่วงหรอก ผู้เสียหายเนี่ยเขาเอาเรื่องเอาจริงเอาจังอ่ะติดไปเลยครับล้านห้าแสนปีจุกรูพอไหมครับ จุกรู พวกมันไม่ใช่ขายตรงครับคลิปเสียงที่พี่หนุ่มเอามาเปิดเป็นนักการเมืองหรือตำรวจนักการเมืองครับ เป็นนักการเมืองที่อดีต ชอบต่อต้านแชร์ลูกโซ่ลองเข้าไปดูครับและมันก็ชอบพูดว่า มันเป็นรองโฆษกพรรคการเมืองพรรคหนึ่งชอบพูดว่า เอ ไอ ไม่ใช่เสียงผมหรอกครับ เอ ไอ มันชอบ เอ ไอ นะครับจริงๆแล้วบอสพลอยบอกเขาบอกแล้วมันชื่ออะไร เขารู้กันหมดแล้วครับไอ้คนนี้ครับ มันก็ยังอยู่ในภาคการเมืองได้นะแปลกนะ นะแล้วมันก็มีข่าวว่าไปเรียกเงินเรียกทองบริษัทขายตรงหลายบริษัท นะครับนะ ถ้าไม่จริงนะให้มันสวนผมเลยแล้วผมจะพามาเลยครับเดี๋ยวผมจะพาทนายของบริษัทมาเลยมันเคยไปเรียก นะมัน มันตั้งตัวเป็นดูแลต่อต้านอ่าอะไรแชร์ลูกโซ่แต่ปรากฏว่าพอมันรู้ว่าใครจะเป็นแชร์ลูกโซ่มันก็ไถตัง มันก็ไถบอสพอนะครับอ่าจุกรู นะ นะ อ่า นะครับอืม จุกรู นะ นะครับ นะฮะว่ากันไปนะครับ จุกรู นะ มีอะไรบ้างครับ อ่า สบายสบายนะครับ จุกรูจุกรูนะครับอืม มีอะไรบ้างวะเนี่ย นะอ่า นะครับ นะบอสพระจะโดนไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาแจ้งความเสร็จแล้วพี่เดก็ดำเนินคดี เดินคดีกับพิธีกรและพี่เด จับแม่งเข้าคุกหมดเนี่ยปล่อยไว้ไม่ได้ละเดี๋ยวแม่งก็เอาพวกแชร์ลูกโซ่มาออกรายการน่ะรับทีสามแสนห้าแสนแม่งรวยกันไปอ่ะ นะเอาโจรมาอวยอย่างเงี้ยนะมันเหมาะสมไหมนะโจรมาอวยอ่ะ อ่า แล้ววันนี้ก็ปรากฏว่าบอสบอสบอสอะไรนะบอสพอไปออกรายการแม่งบอกอะไรบอสกัน บอสมินบอสแซม ได้รับรายได้จากยอดขายในแต่ละเดือนมันก็ติดคุกกันหมดสิแสดงว่าแม่งซัดทอดหมด ตายห่าเลยครับอืม อย่าลืมยี่สิบแม่ข่ายนะครับพี่เดใช่ครับยี่สิบแม่ข่ายครับ ยังไงไงผมก็ต้องพาเข้าคุกนะสวัสดีนะคุณแม่ทั้งหลายยี่สิบคนนะ นะ Top Income นะครับสวัสดีจ้านะครับอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคุณแม่นะเดี๋ยวผมจะพาคุณแม่ข่ายยี่สิบคนเข้าคุก ตอนนี้ผมได้คุยกับทางเรือนจำให้เรียบร้อยแล้วให้ล้างคุกรอคุณแม่นะ แต่ถ้าไปแล้วไม่รู้จักใครผมแนะนำเพื่อนเก่านะครับคุณแม่ตั๊กแกอยู่ในเรือนจำอยู่แต่ถ้าเป็นฝ่ายชายผมแนะนำป๋าเบียร์ก็อยู่ในเรือนจำอยู่นะเข้าไปแล้วก็ได้ไปจับมือกัน นะแล้วก็นะแล้วก็เอาไปขายทองกันต่อ ขายทองแบบแชร์ลูกโซ่จุกรู จุกรูจุกรูจุกรู จุกรูจุกรูจุกรู จุกรูบรรดาบอสทั้งหลายบรรดาแม่ข่ายเข้าไปแล้วก็เราก็แชร์ลูกโซ่เมื่อแชร์ลูกโซ่ไปเจอกับคนขายทองนะครับมันก็กลายเป็นทองแชร์ลูกโซ่จุกรูจุกรูจุกรู จุกรู จุกรูจุกรูจุกรู นะครับนะครับเดี๋ยวก็เข้าไปนะครับบรรดาบอสก็จะไปเจอกับอ่าเจอใครครับเจอกับป๋าเบียร์นะส่วนแม่ข่ายก็จะไปเจอใครครับ ไปเจอกับใครวะแม่ข่ายก็ไปเจอกับอ่าแม่ตั๊ก แต่เมียหลังยังไม่ได้เข้าไปนะจอมเอ็กโคนะ ยังอยู่ข้างนอกอยู่เจนงเจนุชตอนนี้หายหน้าหายหัวไปไหน นะครับนะครับนะครับน่า ก็เดี๋ยวก็จะไปเจอกันหมดนะครับแม่ข่ายก็ไปเจอกับ แม่ตั๊กอืมนะครับเพราะเอ่อเอ่อเรียกอะไรนะบอสพอกับพวกบรรดาบอสทั้งหลายก็จะไปเจอใครนะบอสเบียร์นะครับ นะครับแชร์ลูกโซ่ก็จะไปเจอกันอะไรกับทองก็กลายเป็นทองแชร์ลูกโซ่โอ้โหแม่ง หากิ้งลิงกับหมาเลย นะครับไม่ต้องห่วงฟังรายการพี่เดนะไม่ต้องห่วงนะ นะนะครับพี่เดเนี่ยเอาเอาจริงเลยครับ นะครับพรุ่งนี้ก็สิบโมงเช้าเก้าโมงครึ่งอะไรที่ปกบนะใครจะผู้เสียหายจะไปเจอพี่เดก็ไป นะครับเจอมาถ่ายลงถ่ายรูปกันแอคช่ง acting นะครับอืมนะ สบายสบายครับ จุกรู จุกรูจุกรูจุกรู จุกรูจุกรู นะครับสบายสบายครับตวนเตินพร้อมครับกุญแจมือห้องขังพร้อมโอ้ อาจารย์เติมไม่ยังยังไม่เติมเลยอ่านะเติมไปแล้วแม่งด้านเลย กดไลค์อาจารย์จะติดคุกไม่ต้องห่วงครับไม่มีใครมายุ่งกับกูหรอก นะไม่มีใครมาฟ้องเฟิงอะไรกูสบายๆนะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ นะครับกด subscribe กดกระดิ่งกดสมาชิกอะไรต่างๆมีหาอะไรก็กดแต่อย่าเสือกกดรายงานก็พอแล้ว นะครับรายการเรานี่แม่งถ้าไม่มีรายการพี่เดนะแม่งกันนอนกันไม่หลับล่ะ แต่ตอนนี้บรรดาบอสบอสทั้งหลายแม่งไม่นอนไม่หลับล่ะไอ้บอสพรไอ้บอสการไอ้บอสมินบอสไอ้ปีเตอร์หาเลยแม่งนอนไม่หลับหรอก นะครับเอาเทวดามาว่าความก็ไม่หลุดเชื่อพี่เด หลักฐานแม่งมัดแน่นยิ่งกว่ามัดตาสังอะนะครับตำรวจไทยนี่แม่งทำงานเหลือแดกเหลือกินเลย คดีนี้แม่งจะแพ้ก็ต่อเมื่อแม่งรับเงินใต้โต๊ะนะวิ่งเต้นล้มคดีเชื่อมั่นตำรวจไทยเก่ง นะสุดยอดตำรวจไทยเนี่ย คนดีๆทั้งนั้นนะคนเหี้ยๆไม่มีในในสำนักงานตำรวจแห่งชาติอ่ะ ไม่เชื่อไปดูรูปปั้นหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่คนดีๆทั้งนั้นนะครับ ตำรวจไทยเก่งๆอ่ะคนดีหมด นะครับ หน้าตาดีนะเงินทองไม่รับครับตำรวจไทยครับ ไม่มีการวิ่งเต้นไม่มีอะไรนะครับเป็นตำรวจที่ใสซื่อสะอาดครับถ้าตำรวจตำรวจในโลกนี้นะ ไม่มีตำรวจที่ไหนอ่ะดีเท่าตำรวจประเทศไทยอ่ะดีนิสัยดีไม่วิ่งเต้นไม่มีบ่อนไม่มีอะไรต่างๆทำงานตรงไปตรงมาไม่ใช่โกงไปโกงมานะครับขอให้มั่นใจตำรวจไทยนะโดยเฉพาะตำรวจสอบสวนกลางครับมืออาชีพเป็นกลางเคียงข้างประชาชน ถ้าไม่เคียงข้างประชาชนดิฉันจะอยู่ถึงวันนี้เหรอคะแม่นะคุณคุณไหมล่ะ ช่วงนี้นะครับมาทำคดีเกี่ยวกับเรื่องแชร์ลูกโซ่ก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้ไปแซะท่านนายกแพทองธารเลยจุกรู จุกรูนักข่าวก็โทรหากูอยู่นั่นเนี่ย จุกรูจุกรูนะครับ อ่ามีอะไรหรือเปล่าแล้วมัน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 โทรหากูบ่อยเหลือเกิน อ่า มีอะไรบ้างครับอืมนะครับอืม เออเดี๋ยวดูดิมีมีใคร อะไรเนี่ยมันโทรหากูบ่อยเนี่ยนะไม่รู้มีเรื่องอะไรด่วน อ่า จุกรูจุกรูนะ